สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วค่ะ เราจะมากินองุ่นเคียวโฮกันค่ะ เอ๊ะ ได้ข่าวว่า Papapha กินไปแล้วนี่ วันนี้พิเศษยังไงอะหรอ เพราะวันนี้เราจะมาแช่ฟิตค่ะ เราจะกินแบบเจาะไม่ได้ แล้วมันจะเป็นแบบแข็งมากๆ เราจะมาลองดูกันว่าแข็งมากๆนั้นจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยค่ะ ถ้าใครอยากดูนะว่าจะกรอบนุ่มหรือว่าจะแข็งขนาดไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยค่ะอยากกินแล้วว่ะอยากกินอยากกินอยากกินมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ อันนี้คือแข็งมากแช่ใส่ห้องฟิตแบบแข็งมากๆเลยนะคะ ดีเราต้องทำการตัดนะคะ ตัดไปเลย โอ้ ข้างในนี้นะต้องใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ทุกคนไม่งั้นไม่ออกอยู่ดีค่ะ โอ้ ใส่น้ำเข้าไปแล้ว เอาให้ท่วมๆเลยค่ะ อยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงอะทุกคน อยากกินแล้ว โอ้มันติดถุงด้วยทุกคนเพราะว่าแข็งมาก เฮ้ยดีอะ ถ้าใครซื้อไปนะลองเอาไปทำได้นะคะ ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะ ไม่คิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมพี่พาไม่ออกออกสิออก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  เป็นรสโคล่าค่ะ ที่เหลือเอาไว้โอ้ โอ้ทุกคนเหมือนมันแข็งตัวไม่หมดเคยกินไหมไอตัวที่มันเป็นอะไรกระจกนะนั่นน่ะ เขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบบางครั้งถ้าเราเอาน้ำแดงไปแช่มันก็จะไม่เป็นกรอบๆเหมือนน้ำแข็งใช่ไหมมันก็คล้ายๆกันกับอันนี้เลยค่ะทุกคน คล้ายๆกันเลย งั้นเราจะมาลองกินอันแรกเลย เพราะว่ามีอันนึงที่หลุดเอาไม่หลุด หลุดออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ โห เราจะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มเหมือนเดิมนะ อ๋อกลัวทุกครั้งเลยอะไม่รู้เป็นอะไร Papapha ว้าย น้ำมันฉีดออกอะทุกคน เฮ้ย เลิศอะ อ๋อถ้ามันไม่เป็นงั้นมันไม่ออกมันออกเป็นหนัก เฮ้ยมันโอ้ยมันเป็นน้ำแข็งทุกคน จิ้มเลยจิ้มเลย เดี๋ยวให้ดูความเป็น texture น้ำแข็ง เฮ้ย นี่ความ texture น้ำแข็งอ่ะลองชิมนะ เย็นฟัน มา มีความเป็นน้ำแข็งน้ำแข็ง ได้อีกอรรถรสนึง ไข่ไม่ไข่ไหมอ่ะ แต่เย็นมาก เย็นสุดๆเลยตรงนี้เลอะหมดเลยอะฉีดยาไปอย่างนี้แหละ อีกลูกหนึ่งเพื่อความชัวร์ ว่ามันล้อเล่นหรือมันเรื่องจริงค่ะพี่พา ล้อเล่นหรือว่าเรื่องจริงงั้นเรากัดไหมเพราะเขาบอกว่ามันไม่มีสารพิษอะไรอันนี้นะกัดเลย ก็เอ๊ะ อร่อยอ่ะ เอาจริง นี่ไม่หรอก อร่อยกว่าธรรมดา อร่อยกว่าธรรมดาเยอะมาก เยอะมากๆแต่อันนี้แช่มาหลายวันแล้วนะมันไม่ค่อยแข็ง อร่อยมากทุกคน อีกลูกหนึ่ง ถ้าเราจิ้มไม่ดีน้ำมันก็จะกระจายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปทั้งลูก ห้ามกินนะคะนี่ห้ามกินนะ ห้ามลอกเลียนแบบค่ะ บอกว่ามันจะกระจายไงกระจายเต็มแม่เลย พี่พา โอ๊ยเหาะหมดเลยนี่มันเหนียวนะเนี่ยเหนียวนะทุกคน มีความเหนียวแต่อร่อยอร่อยกว่าเดิมเยอะ กรอบอร่อย ถ้ากินกับวิปครีมคงจะดีนะ เย็นชื่นใจมากๆค่ะ เหลือไว้ฝากลูกค่ะ ฝากลูกคู่แฝดไม่เหลือหรอกจะกินให้หมดเลย จะกินอีกลูกนึงค่ะลูกนี้เราทำไงกับเขาดีจะให้มันแตกใส่หน้าอีกไหม เอาลูกก่อนอร่อยเลย ห้ามทำตามเพราะอะไรรู้ไหม เศษลูกโป่งมันอาจจะเข้าไปในปากได้ไงในนี้คือต้องระวังนะ โอเคปะทำให้ดูเฉย อร่อยมากนี่นะ ถ้าใครสนใจนะไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook น้องขันตินะหรือดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปนี้นะเด้งๆดึงๆอร่อยมาก อร่อยอ่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะขอไปล้างหน้าล้างตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปค่ะบ๊ายบายจุ๊บ เลอะหมดเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะเลอะหมดเลย เหนียว เหนียว